หนึ่งวันกับการขึ้นถ้ำนาคาจะเป็นไงบ้างไปดูกันครับแล้ววันนี้ผมก็มาถึงที่นี่จนได้ครับถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬครับใครที่กำลังจะมาที่นี่นะครับบอกเลยว่า
มา คน
save คลิปนี้ไว้ได้เลยครับมาถึงเช้ามากแต่ก็ประมาณเกือบเจ็ดโมงแล้วนะมาเนี่ยก็ให้ติดต่อไกด์ไว้ก่อนก็จะดีนะครับแล้วก็มาถึงแล้วก็มาซื้อบัตรที่อุทยานเนี่ยตกประมาณคนละสามสิบบาทนี้วันที่ผมมานะครับตรงกับสิบเอ็ดกรกฎาคมซึ่งเป็นวันหยุดแล้วคนเยอะมากบรรยากาศระหว่างทางนะครับเป็นความสวยงามของธรรมชาติที่แบบชอบมากดูเพลินมากแล้วก็เดินไม่เบื่อเลยครับดีวันที่ผมขึ้นมาเนี่ยฝนไม่ตกเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศคือค่อนข้างดีมากๆเลยจะเป็นจุดถ่ายรูปที่มีหินลักษณะคล้ายดอกเห็ดนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจะมีหินลักษณะเป็นเกล็ดตลอดทั้งทางเลยครับลืมบอกไปนะครับเขาจะมีจุดที่แบ่งเป็นโซน
วันนี้ ก่อนครับ ค่าเข้า วันครับ นี่คือ โชค ตรงนี้ อ่า
A B C D E ก็สำหรับใครที่เดินไม่ไหวนะครับก็สามารถหยุดพักระหว่างทางทางขึ้นที่นี่ถือว่าขึ้นไปค่อนข้างง่ายเลยนะครับเพราะเขาทำบันไดให้ตลอดทางเลยครับทางไหนที่ชันมากๆเนี่ยก็จะมีบันไดให้ตลอดเลยระหว่างทางนี่เดินไม่เบื่อเลยครับเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิกเยอะมากเนี่ยต่อแถวกันขึ้นบันไดแบบนี้เลยครับทางมันจะมีชานพักแบบนี้ครับไว้ให้สูดอากาศแบบสูดให้เต็มปอดเลยครับเพราะว่าเหงื่อออกเยอะมากที่มีป่าเยอะก็จะอบอ้าวหน่อยนะครับแต่ว่าขึ้นมาตรงไหนที่เป็นจุดชานพักเนี่ยก็จะโปร่งๆแบบนี้เลยขึ้นมาสักพักก็มาเจอมวลมหาประชาชนนะครับตรงนี้คือนั่งรวมตัวกันเยอะมากเพราะว่าจะเข้าในถ้ำระหว่างนั่งพักเนี่ยหาอะไรจิบเย็นๆหรือใครพกข้าวเหนียวหมูเหนียวหมูนี่คือสามารถกินรองท้องก่อนได้เลยครับเพราะว่าเราต้องเดินทางต่อทั้งวันครับอะไรซ่าๆเย็นๆมันแบบมันสดชื่นมากๆนะครับนี่คืออากาศดีมากอะทุกคนฝนเหมือนจะตกนะครับอบอ้าวแต่ก็ไม่ร้อนมากนะครับขึ้นมาด้านบนคืออากาศดีเลยไปสักพักได้คิวแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังลงไปในถ้ำนะครับเป็นส่วนของลำตัวนะครับไปถ่ายรูปกันในจุดแรกก่อนคนดูความสวยงามของธรรมชาตินะครับข้างๆถ้ำเนี่ยจะเป็นแบบตัวมอสที่ขึ้นแบบรำไรแบบนี้เลยไฮไลท์สำคัญสำคัญเนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอมาเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากนะทุกคนการมาถ้ำนาคาครั้งแรกที่รู้สึกประทับใจมากและพี่ไกด์ก็น่ารักมากสำหรับใครที่กำลังจะมานะครับบอกเลยว่าฟิตร่างกายรอไว้ได้เลยครับเสพบรรยากาศนะครับมาขอพรปัวปัวปังปังที่ถ้ำนาคาครับ
แล้ว ได้ครับ แล้วครับ ระหว่างครับ ไหน ครับ แล้วครับ ได้ แล้ววัน น้องหมา นั่งครับ เลยครับ จุดครับ เป็นคน มา